สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศวันจันทร์สบายๆ สภาพบนตลาดคริปโตเคอเรนซีในตอนนี้เป็นลักษณะของการเตรียมตัวนะครับ ว่ามันจะเป็นชิงช้าสวรรค์หรือว่ารถไฟเหาะกันแน่นะครับ เพราะว่าแน่นอนหลายคนโดยเฉพาะตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกาตอนนี้เตรียมตัวรอในเรื่องของ Bitcoin Future ETF อยู่นะครับ ว่าจะมีการเริ่มเทรดวันจันทร์หรือเปล่า ทั้งนี้หลายคนเราทราบดีนะครับว่าในทางทฤษฎีเนี่ยไอ้ Bitcoin Future ETF มันไม่ควรจะมีผลต่อ Bitcoin เท่าไหร่นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะมีผลต่อราคายังไงนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนรอ Spot ETF อยู่นะครับ ไม่ได้รอ Future ETF แต่ก็เอาละมาลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาถึงข่าวแรกนะครับ วันนี้มี 4-5 ข่าวสั้นๆ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ก็บางข่าวก็ค่อนข้างที่จะฮานิดนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูว่าฮายังไงบ้างนะครับ ข่าวแรกนะครับเขาบอกว่าเวลาที่พูดถึง VeChain นะเพื่อนๆเขาบอกเวลาที่พวกเรารอคอยมาถึงแล้วนะครับ เรายินดีที่จะประกาศว่าบริษัท DHL นะครับเลือก VeChain ต่อ Blockchain สำหรับการทำ NFT Collection ของเขานะครับ ในฐานะผู้บุกเบิกด้านเทรนด์นะครับ DHL ประเทศจีนอนุญาตให้ทุกคนออกแบบ DHL Mascot นะครับและ Mint เป็น NFT บน VeChain ต่อ Blockchain Mascot ก็คือสัญลักษณ์การ์ตูนนะเพื่อนๆ เขาบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศของ NFT นะครับ และเราก็จะมองไปถึงอนาคตที่อาจจะมีการร่วมงานกับ DHL ต่อไปนะฮะ คือข่าวนี้มาจาก VeChain Foundation นะเพื่อนๆ หลายคนที่เป็นสาวกของ VeChain เนี่ย พอเราเห็นคำว่า VeChain กับ DHL เนี่ย คือทุกคนตกใจรวมทั้งผมด้วยนะครับ ตอนแรกคิดว่า อ้าว ได้ contract กับ DHL เหรอนะครับ ปรากฏว่านะครับได้ในเรื่องของ NFT นะเพื่อนๆ คือถ้าเป็นบริษัทอื่นเนี่ย เราจะไม่ตกใจเท่าไหร่นะครับ เข้ามาทำ NFT บน VeChain ต่อ Blockchain เนี่ย แต่เนี่ย DHL อ่ะ ท่ามกลางสภาพของโลกเราตอนนี้นะครับ ที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของ supply chain อยู่เนี่ยนะฮะ แต่ปรากฏว่ามาใช้แค่ในเรื่องของ NFT นะ เขาบอกว่าก็นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ในอนาคตอาจจะมีการร่วมงานกันนะครับก็ look forward for the future นะ look forward to the future ที่จะ collab กันนะครับ collaborate กันกับ DHL มันก็เป็นอะไรที่จะต้องลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆนะฮะแต่ก็ถือว่า สร้างความ ตื่นเต้นชั่วขณะให้กับสาวก VeChain นะมัน เหมือนกับยังไงเพื่อนๆ เหมือนกับผมเป็น เจ้าของร้านขาย อุปกรณ์ก่อสร้าง นึกภาพนะเพื่อนๆนะแล้วอยู่ดีๆแบบมีแบบรถแบบเหมือนกับ กอการช่างอย่างเงี้ยนะครับมาผู้บริหารมาถึงปรากฏว่ามาซื้อเป๊ปซี่ขวดหนึ่งแล้วก็ในตู้เย็นหน้าร้านผมแล้วก็ขับรถออกไป <laughs> นะทั้งที่แบบพี่ไม่เห็นอันนี้ผมขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยนะครับซึ่งนะ VeChain เนี่ยนะ supply chain อ่ะแล้ว DHL เข้ามานะครับปรากฏว่าเข้ามาขอใช้บล็อกเชนทำ NFT นะเพื่อนๆเอาล่ะยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าอนาคตจะมีการจับมือกันหรือเปล่านะในประเทศจีนเนี่ยอย่างเงี้ย VeChain เขาจะต้องพาทางฝั่ง DHL ไปนั่งกินน้ำชากันไปนั่งคุยกันแล้วนะว่าเอ้ยอย่ามาหยุดแค่ NFT นะผมทำหลายอย่างนะอะไรเงี้ยนะฮะ เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของ ทวีตของคุณอีลอน มัสก์เพื่อนๆหลายคนที่ตามคุณอีลอน มัสก์คงเห็นแล้วว่าวันนี้ลุงแกทวีตอะไรมานะครับ คำถามคือเขาหมายถึงหมาของใครนะครับนั่นคือคำถามจากบน Twitter บน Reddit และทุกเหรียญที่เกี่ยวกับชิบะอินุนะครับ ก็นะครับฝั่ง Doge ก็บอกว่านี่ไงเขาหมายถึง Dogecoin เพราะว่าเขาเพิ่งคุยกับคุณบิลลี่มาร์คัสนะครับ ฝั่งชิบะก็บอกเขาหมายถึงชิบะนะครับฝั่งฟล็อกกี้บ้างอะไรบ้างทั้งนี้นะครับเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับมีคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยผมชอบคุณอีลอนมัสก์นะแต่ผมเดาไม่ถูกเลยว่าข้อความของเขามันหมายความว่าอะไรนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาเพื่อนๆนะครับ ต่อไปจะพูดถึงคุณ Jack Dorsey นะครับ CEO ของ Twitter แล้วก็ Square นะ เขามีแผนสร้าง Bitcoin Mining System นะครับระบบ Bitcoin Mining แบบใหม่ Square นะครับบริษัทที่ให้บริการทางการเงินของสหรัฐอเมริกาจะเริ่มมองหาข้อกำหนดทางเทคโนโลยีสำหรับการพัฒนาในเรื่องของการขุด Bitcoin แบบ Open Source เพื่อนๆคุณ Jack Dorsey อธิบายนะครับว่าความตั้งใจของเขาเนี่ยนะครับก็คือจะทำแนวทางการร่วมมือกันเพื่อที่จะกระจายอำนาจในเรื่องของการขุด Bitcoin สำหรับบุคคลทั่วไป และองค์กรต่างๆทั่วโลกนะครับเขาบอกว่ายิ่งระบบมันกระจายอำนาจมากเท่าไหร่เนี่ยเครือข่ายของ Bitcoin มันก็จะยิ่งมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเท่านั้นนะทุกวันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงการขุด Bitcoin นะครับเขาบอกว่าควรการขุด Bitcoin เนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องง่ายเหมือนแค่เสียบปลั๊กนะครับและขุดได้เลยสำหรับคนธรรมดาทุกวันนี้การขุดเป็นเรื่องยากและซับซ้อนทำให้หลายคนไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำเหมืองเป็นของตัวเองนะเพื่อนๆ ก็นะครับลุ้นกันต่อไปว่า System Open Source ของแกจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแกเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆอยู่แล้วนะโดยเฉพาะอย่างล่าสุดเราเห็นแล้วกับ Twitter นะเพื่อนๆเพราะนั้นก็เป็นข่าวดีนะครับในเรื่องของการขุด Bitcoin ถ้ามันแบบเสียบปลั๊กได้ก็จบเลยก็ดีเลยนะฮะ เอาละมาต่อไปนะครับมาพูดถึง Grayscale Investments นะครับมีข่าวออกมาบอกว่าทาง Grayscale เขาเตรียมยื่นขอใบอนุญาต Bitcoin Spot ETF นะครับท่ามกลางการแข่งขันที่เริ่มร้อนแรงขึ้นมากทุกวันนะครับ ก็ ครั้งนี้เนี่ยนะครับสำหรับ Grayscale นี่นะเพื่อนๆ นี่คือ Spot ETF นะครับนี่คือ ETF แบบสายตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอนุมัติแล้วเนี่ยมันจะถูกหนุนด้วย Bitcoin นะฮะมันจะมา ดัน Market Cap ของตลาด Crypto แน่นอนอะของ Bitcoin แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่น่าจับตามองเลยนะครับ เรื่องนี้แต่ก็นะหลายคนที่รอคิวอยู่ ซึ่งมีเป็นโหลอ่ะตอนนี้เขาก็คงแบบอ้าว Grayscale ก็มาเหรอ ยังไงรอหน่อยนะ เพราะว่า คุณแกรี่เนี่ยนะฮะคือเดาใจแกไม่ถูกนะ หลายคนตอนแรกคิดว่า Spot ETF น่าจะผ่านก่อนนะครับกลับกลายมาเป็นว่า Future ETF ผ่านนะครับ ก็ ลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆนะครับ อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่านะครับเนี่ย เขาบอก Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki มองเห็นอนาคตที่สดใสของ Bitcoin และมีแผนจะซื้อเพิ่มนะครับ หากราคาของ Bitcoin มันมีการย่อตัวในครั้งต่อไปเพื่อนๆ นี่นะครับเขาบอกว่า Hooray นะครับเขาบอก Bitcoin ตอนนี้มาเกิน 60,000 ดอลลาร์แล้ว อนาคตสดใสนะครับ ฉลองได้แต่ต้องระวัง ผมรอมันย่อตัวก่อนที่จะลงทุนเพิ่มนะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนฟังข่าวนี้รู้สึกยังไงครับ โดยเฉพาะคนที่ตามช่องนี้มาโดยตลอดนะจำได้ไหมเมื่อเดือนกันยายนผมเพิ่งอ่านข่าวไปว่าคุณ Robert Kiyosaki บอกว่าอะไร บอกว่าเนี่ยนะครับเดือนตุลาคมเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่ หายนะเลยนะครับสำหรับ Bitcoin และตลาดหลายตลาดเลยเขาบอกว่ามันจะมีการ crash ครั้งใหญ่ แต่วันนี้นะครับเรามาอ่านข่าวว่านะครับเนี่ยเขามองเห็นอนาคตที่สดใสของ Bitcoin และมีแผนที่จะซื้อเพิ่มถ้า Bitcoin มันย่อตัวลงในครั้งต่อไปนะครับ ก็ ยังไงอะเพื่อนๆ พวกเราเมาหรือว่า เขาแฮงหรือว่าเขาเมาแล้วพวกเราแฮงนะครับ เอาล่ะข่าวต่อไปมาพูดถึงนะครับคุณ Michael Burry นะครับ Big Short นะหลายคนคงดูหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ Big Short นะครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเนี่ยหัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่า คุณ Michael Burry บอกว่าเขาไม่ short Bitcoin นะ แล้วเขาเตือนว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็น bubble นะเป็นฟองสบู่ นะเขาบอกว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้ short คริปโตเคอเรนซีเลยนะ และผมก็ยังคงไม่ตั้ง short position ในตอนนี้ ผมเชื่อว่าตลาด Crypto มันเป็นฟองสบู่ และคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจมันดีพอเพื่อนๆนะฮะ คือยังไงอะ ผมมองว่าเขาจะหล่อมากเลยอะถ้าเขาบอกว่าโอเค คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกตลาด Crypto มันเป็นฟองสบู่ และคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจมันดีพอ คือถ้าเขาสละเวลาสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย และอธิบายให้เราเข้าใจว่าเขาเข้าใจอะไรอยู่เนี่ย ผมว่าคุณ Michael Burry จะหล่อมากเลยนะฮะ แทนที่แกจะบอกว่าเนี่ยแกไปให้สัมภาษณ์กับ CNBC นะแกบอกตลาด Crypto เป็นฟองสบู่ แล้วคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจมันนะครับ คือมีเวลาจริงๆ แกมีเวลาไปให้สัมภาษณ์แกน่าจะมีเวลาอธิบายนิดนึงนะ5นาทีก็ได้นะเพื่อนๆ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้มีข่าวมาอ่านแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วนะ เพราะว่า ดูแล้วความรู้สึกบนตลาดหลายคนกำลังรออย่างที่ผมเรียนตอนต้นคลิปเนี่ยนะว่า ไอ้ future Bitcoin Future ETF เนี่ยนะจะเป็นวันจันทร์หรือเปล่านะครับ จะเป็นวันจันทร์ของเวลาสหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นวันพุธนะครับ ก็ไม่มีใครเดาได้นะเพื่อนๆนะครับ อย่างที่เรียนนะตามทฤษฎีเนี่ยมันไม่ควรจะมามีผลกับราคาของ Bitcoin เท่าไหร่นะครับ แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ย หมายถึงในลักษณะของการเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบกับระหว่าง Bitcoin Future ETF กับ Spot ETF นะครับ Spot ETF นี่จะมีผลอย่างโดยตรงสายตรงเลย แต่เนี่ย มันก็มีแต่นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญตั้งสมมติฐานกันนะครับ วันจริงเราก็ต้องดูกันว่า มันจะนะไปทำประตูจริงไหมนะครับ จะออกมาเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกอ่ะจะเป็นชิงช้าสวรรค์หรือว่ารถไฟเหาะนะครับ ก็ต้องตามกันต่อไป เอาล่ะเพื่อนๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับ ก็ยังไงก็พักผ่อนนะครับ เอาแรงกันให้พอนะเพื่อนไม่ต้องไปดูกราฟมันมากนะครับ หลายคนเหนื่อยมากับงานเหนื่อยมากับการเรียนมานะครับ ก็พักผ่อนกันเยอะๆแล้วพรุ่งนี้มาสู้กันใหม่นะน่าจะมีอะไรตื่นเต้นมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันรุ่งขึ้นนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม